Nation Food of Thailand
Today we're in Thailand making their national dish, Pad Thai.
Thailand
In a medium pot, break and boil your spaghetti noodles.
ผัดไทย ฮะ ผัดไทยเหรอวะเนี่ย
Then slice your chicken thighs and add them to a hot oiled wok.
โอเคมีไก่
After 2 minutes, add in your bell pepper, your onion, and your carrots.
ใส่เพลง ชาติด้วย เฮ้ยหน้า อะไรวะพริกหยวกต้นหอมเฮ้ย
To make the fish sauce, open 1 can of sardines and pour them into a Cuisinart.
แครอท เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะน่ะ ฮะ
Then add 1 tablespoon of soy sauce and mix thoroughly.
ปลากระป๋อง ใส่อะไรวะซีอิ๊วบด
Add the sauce into the noodles and stir.
เฮ้ย โอ้โหผัดไทยกู
Serve the noodles in a bowl with the rest of the ingredients on top.
เฮ้ย วันนี้
I'm Chef Scoobs, and I hope my kitchen tips make you a better cook.
ผัดไทยอ่ะ ไอ้สัสมันบอแมนผัดไทยมันคือผัดปลากระป๋องใส่สปาเกตตีไอ้แม่เย็ด มึงอยู่ประเทศอะไรวะกูเยาขวดเนี่ยโฮอินวันมึงกูจะตีมึงให้เป็นกบเลยไอ้สัส สวัสดีครับเราทารกทั้งหลาย
แล้วกูเป็นอะไรของกูเนี่ย
ไม่เจอกันนานเลยนะครับสลับมีมเข้มเต็มคำครับกูเจออะไรมาเยอะมากจนกูเครียดเลยเนี่ยอันนี้มีมหรือว่าปัญหาสังคมวะยัดเข้าไปได้ยังไงเนี่ยหมออึ้งเจอลูกมะพร้าวในช่องทวารชาวไต้หวันนะลูกมะพร้าวพี่พรี อร่อยเข้มเต็มคำแน่นอนนะ
มะพร้าวลูกนี้
นายกเสนอเปลี่ยนชื่อเห็ดเผาะเป็นเห็ด PM 2.5 ว้าวโอ้โหกูยืนขึ้นเลยอ่ะ คนไทยอ่ะ ยกปุงแม่งแต่ก็โดนแบนรอยเงี้ยกล่องสุ่มอธิษฐานเด้อ อยากเช็คดวงนะครับให้วิ่งเส้นนี้ลองไปกันดู แต่กูไม่ไปกูอยู่บ้านดีกว่าชอบมากเลยอยากเรียนที่นี่ฮะ มหาลัยอะไรเนี่ย เอา Centro Universitario Mexicano อ๋อมันเป็นมหาลัยเม็กซิโกนะกูไปดูนี่ก็คำนะมีไฟในการเรียนป.ตรีขึ้นมาเลยอ่ะไปสมัครดีกว่า <laughs> คำเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย อุ๊ย โหหมางี เอ้ยมึงนี่ ไม่รู้เวลานะฮะไอหมาเปรต เฮ้ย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  กูว่าไม่ใช่แล้ววะเอาแตงโมมาทำเป็นรูปมอเตอร์ไซค์สวยมากเก่งมากค่ะ ว้าว เก่งมากเลยไอเด็กไอจอยหน้าเหมือนเพื่อนกูตอนเด็กๆอ่ะก็เป็นเด็กที่ฉลาดนะครับที่สามารถเอาแตงโมเนี่ยมาแกะสลักนะแล้วก็ใช้ความประณีตนะครับทำเป็นมอเตอร์ไซค์มีลายกระหนกด้วยนะครับเนี่ยก็ถือว่าประงานปาณีตสุดยอดฝีมือเลยความคิดสร้างสรรค์มากสวยงามมากค่ะสุดยอดมากเลยครับเก่งมากเลยครับเก่งมากนะครับฝีมือค่ะ ป้า ดูไม่ออกเลยเหรอฮะเป็นรูป AI ป้า คอลเซ็นเตอร์ยิ้มเลยเนี่ย เด็กชายคนนี้เอาขวดพลาสติกทำเป็นรูปหมาสวยมากค่ะ ว้าวใครก็ได้ว่างนะไปช่วยพิมพ์ตอบคอมเมนต์ป้าๆทีมันเป็นรูป AI เข้าใจไหมป้า จระเข้ทำมาจากใบตาลสวยมากเลยค่ะว้าวจระเข้อยากใบตาลเลยอ่ะนี่ไม่งั้นนึกว่าเป็นใบหนาดนะเนี่ยเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมากฝีมือจริงๆฝีมือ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  มีสาธุ88ด้วยอ่ะว้าว สุดยอดมากค่ะ AI อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเปลี่ยนข้อความวะเก่งมากเลยเท่มากเท่มากเก่งมากหนูน้อยเก่ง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 ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนี่ก็บอกว่า AI แล้วนะเนี่ยป้า ป้าเป็นอะไรกันเนี่ยทุกคนดูน้องจระเข้สิเอาขวดพลาสติกมาเหลือใช้มาสร้างเป็นจักรยานด้วยอ่ะ <laughs> ว้าวจระเข้ฉลาดมากเลยอ่ะ Dog made kid อ่ะ out of tear โอ้ว้าวเก่งมากเลยน้องหมาเก่ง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 เฮ้ยอาเมนกันเต็มเลยว่ะเฮียอะไรวะเนี่ยอาเมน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 เฮ้ย good boy good boy good job dog good boy dog เฮ้ย เชี่ย นี่มึงไม่ต่างอะไรจากไทยเลยเนี่ยแม่งหลอนกันทั้งโลกแล้วตอนนี้น้องเก่งมากเลย น้องโดนแดก น้องโดนแดกแน่ๆกูบอกให้เฮ้ย รายการ Hell Kitchen ใช่เหรอ ฮะทำไมเชฟกู
โอ้ตูดโคตรแน่นเลยว่ะ
เฮ้ย
มันฟังดูแปลกๆนะพี่
เออ
พี่ก็เป็นเกย์หรือเปล่าล่ะ
แปลกๆอ่ะ อ้าว
มันแปลกๆว่ะ
กูไม่รู้หรอกว่ากูเป็นเกย์หรือเปล่าแต่กูอยากมึงว่ะ
แปลกๆฮะ
โอ้ตูด
แม่ง อยู่ในหัวกูเต็มไปหมดเลยคำเนี้ย Why I don't play her again เชี่ย ไม่ตกใจแล้วเลยเกม สักแมวอ๋อพี่ก็ตกใจแมว แมวตัวขาว ดีแล้วไม่ต้องเล่นหรอกเกมอะนะดีแล้วดีแล้ว What's your thing bro? ฮะอะไรวะ นี่ลูกเหรอ แม่ก็ได้อยู่นะผิวก็ไม่ไอ้นี่มากนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะพี่ชายขอให้โชคดีนะพี่ขอให้เป็นแบบที่ผมคิดอย่าให้เป็นแบบที่พี่คิดเลย อู้ตรงปกกันเนี่ยแขนขาอ่อนแรงเลยแบบนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะ Always hard to do เฮ้ย <laughs> เฮียวินสโมกเนี่ย Oh shit here we go again เดี๋ยวมึงเจอกูเผานั่งยางก่อน ไม่ต้องก้มให้เก็บปวดหลังนะหุ้ยนี่มันป้าคนนั้นนี่หว่า <laughs> บินไปเลยป้าขาบล็อกหนูหน่อยค่ะไม่บล็อกหรอกค่ะเก็บไว้ให้ทรมานเล่นสนุกดีค่ะโอ้โหย เฮ้ยแต่ป้าแกฮานะเออกูชอบนะเว้ยจริงๆกูแนะนำให้แม่กูทำแบบนี้นะรู้ป่ะใครอยากให้แม่กูทำแบบนี้กด9นะครับ อะไรวะเนี่ยอินเดีย สวนสนามอินเดีย เชียเยเคมันต้องยืนอย่างนี้เหรอวะเฮ้ย โคตร fantastic อะ สุดยอดเฮ้ย มึงหมุนด้วยเหรอ โห เชี่ย นี่มันกล้องแบบ360องศานะครับ ที่แบบว่าการตรวจตา ทำไมวะ เชี่ยเยเคดูการนั่งดิโอ้โหนี่มันระบบพักพื้น ระบบเคลื่อนที่เร็วเนี่ยแล้วก็ เล่นไอ้นี่ไปด้วยโอ้โหแล้วสอดแนม ไม่มีคนเห็นเลยอะ หน่วยสอดแนมกู ว้าวเฮ้ยนี่มัน fantastic มากเลยเนี่ย นะครับใช้การเล่นแบบว่าไม้สูงๆเนี่ยเป็นการสอดแนมแบบว่า ถ้าเทียบเท่ากับยีราฟ อุ้ย มึงเอาไอ้นี่ด้วย โอ้โหว้าว โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ ป้ากูกลัวนะถ้ามาอย่างเงี้ยสมมติมึงไปรบอ่ะกูเดินลาดตระเวนอยู่แล้วกูเจอคนหมุนบนรถมอไซค์แม่งหลอกไปเจอเอเลี่ยนนะเว้ยเป็นการข่มขวัญ Anime Character Tier Wedding Dress วิใครวะโนบาระปะเนี่ยไม่รู้ตายหรือยังตอนเนี้ยโอ้โห มันล้นเลยอ่ะอุ้ย ร่างนี้มันเรียบร้อยวะอันนี้ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่โอ้โหนามิน่าจะโอ้โห เมียโอ้ว้าวรูเซียโอ้ใช่แล้วแหละอู้ แต่คนนี้อันตรายนะนี่น่ากลัวมากนะกูบอกนะโอ้ย หมายเลข18เมียที่จริงใจของคุรุลิน เฮ้ย กูขยี้ตาดูดิเชี่ยไปไหนก็ไปไปมึงอะข้าวผัดปูขนาดกลางขอปูในประเทศไทยนะคะโอเค ปูในประเทศไทยยิงได้กรอบดีปูไทยฉันลอกกระเทย ไปสักร้านไหนมาวะเนี่ยกูยังไม่ไปสักเฮ้ยชื่ออีลองมักซุเกะว่ะพี่มาร์คยากานุยเป็น ช่วงนี้มาญี่ปุ่นเนี่ยสงครามญี่ปุ่นนะตอนนั้นนะก็มาช่วยญี่ปุ่นไว้แต่รูปนี้มันคืออะไรวะเก๋ เชี่ยทำไงดีวะเฮ้ยมาไงวะมึงต้องแปลงร่างมาสู้ โอ้โหพี่ก็โอ้โห เติมเต็มทุกความสุขลุงกำลังขี้อยู่ลุงขยันเกิน <laughs> เมื่อพริเต้ใส่บาตรว้าว MRE อยู่ได้นานนะเนี่ยประมาณ3เดือนทนทุกสภาพอากาศกินอิ่มอร่อยเต็มคำ8คนบนเตียงปกติสำหรับผม
ชีวิตที่คุณผ่านผู้หญิงมาแล้วประมาณกี่คนเนี่ย
ฮะ
4,800 กว่า
4,800 กว่าคน โทษนะเวลาคุณไม่มีอะไรกับใครเนี่ยคุณเก็บสมุดพกไว้เหรอแล้วก็คอยติ๊กติ๊กติ๊กหรือว่ายังไงทราบได้ไงนี่คือรู้เลยประเมินว่าใช่เลย
4,800 เออ จำเลยเหรอ
ครับ
โอ้
ทุกวันนี้ยังมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆไหม
ชัวร์
จริงไหมคุณนอนกับผู้หญิงเนี่ยแล้วถามชื่อของเขาเนี่ยทีหลังในวันต่อไป
8 คนเหรอ
ทุกวันนี้ไม่ต่ำกว่า 3,000 คนที่ผมยังไม่ได้ถามชื่อเขา ถ้ามีโอกาสและมีเวลาผมอยากจะถามชื่อว่าเขาชื่อจริงและนามสกุลจริงอะไร8 คนมันเตียงนอนเป็นเรื่องปกติสำหรับผม
ทำยังไงวะ8 คนนอนข้างละ4อ่ะผมว่าเป็นโนวันโนก็อดของไทยเลยนะแต่พี่ยังน้อยไปนะพี่ยังน้อยกว่าคนนั้น สาวไรเดอร์ว่าเล่นแข่งแล้วไม่เท่าสาวละครคุณธรรม
หัดดูสารรูปตัวเองซะบ้างนะว่าดีพอหรือยังอ่ะ
เออ
นี่ เธอกล้าว่าฉันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่
เธอกล้าว่าฉันขนาดนี้เลยเหรอ
การละครระดับเข้าชิงออสการ์
นี่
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 นี่ ประมาณนั้น สรุปมันไม่ใช่พริกไทยใช่ไหมเวลากินน่ะฮะ ลุง มาเด้อแสบแสบพี่น้อง
แมงมุมมันมีใย แต่ในใจฉันมีเธอ
แต่ในกล่องนี้มี
อยู่ในกล่องมีอะไร
โอ้โห
มาล้วน
วิตามินซีแหละใช่ป่ะคุณลำตวนเม็ดละบาทแล้วมั้งตอนนี้5 เม็ดบาทอ่ะเขาทำเพื่อ
ไปคนเดียวไม่จ่ายให้ใครเลยนะเฮ้ยเฮ้ยแล้วตรงนี้ดูดิดูดิ
เฮ้ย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 
ดูดิ
เฮ้ย หลอกงงคนภาคงง เฮ้ยคนเล่นงงไม่กล้าเข้าบอลอะไงงง นี่คือการหลอกที่แท้จริงคนเล่นงงกรรมการงงคนภาคยังงงเลยอะเห็นไหม กูก็งงเมื่อฉันอยากเป็นคนรวยโอ้โห ได้อยู่แล้วเนี่ยเบนซ์ตัวใหม่เนี่ยโอ้โห AMG อุ้ย C150 เมียงเซียเด็กเบ้งมึงทำมาแข่งกับ M150 กาแฟไม่สามารถทำให้คนหล่อได้ผมหลังจากดื่มกาแฟเนเจอร์กีฟ กูหล่อขึ้นมาเลยแขกว่าไงอะ เนี่ย อุ้ยโรแมนต์สาวๆกอดกัน ฮะมึงอย่าบอกนะ โลโก้ไมครับกับความจริงที่ถูกเปิดเผย 80% 60% 30% โอ้โหโอเคมันเป็นอย่างนี้นี่เองไมครับ แถวนี้แม่งเกย์ไม่ใช่ยอดชายอยู่ไม่ได้ กูเริ่มสงสัยแล้วว่ากูเป็นเกย์ไหมนะตอนนี้แม่งเจอแต่เกย์เต็มไปหมดเลยขับช้าๆข้างหน้ามีกรีเป็นกูเลี้ยวนะอันเนี้ยกูเลี้ยวเลยแม่งแทบจะดิฟเลย แฟนตาสติกมากอุ๊ยไข่อันตราย <laughs> ไม่กล้าแดกอันเนี้ยโอ้โห ถนนโอ้โหแล้ว เดี๋ยวแล้วข้างบนนี่แล้วดูมันแยกดิโอ้โหอะไรเนี่ยไมเคิลแจ็คสันอะไรวะ วีคอมพาว หมู่บ้านคนมีพลังวิเศษวันวันหนึ่งอาจจะมีซูเปอร์แมนบินผ่านมาบ้านกูโอ้นก หมุนคอเฮ้ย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  เฮ้ย นกเหรอวะนะ โอ้กูว่าแล้ว จิกมันนี่นั่นแหละจิกแม่งเลยเนี่ย นี่เนี่ยซักรอกูนี่เนี่ยโหมึงจิกเก็บมันเนอะจิกแม่งเลยสัตว์รอกู เฮ้ย
เอาทุกคน
อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้งูมันจะอมคายได้ยังไงวะตัวมันเล็กเดียวเห็นวะผมว่าไม่น่าจะอมได้นะเว้ยเนี่ยไอ้นี่ตัวใหญ่นะเว้ย
มันอมคายได้ยังไงวะ อันนี้ไทยเหรอวะเนี่ย
It's hard to believe it could fit.
เฮ้ยเ ฮียมีภาคภาษา ฝรั่งด้วย
Don't go in, it's dangerous for kids.
อเมริกา
How can your mouth be that wide?
พ่อเพศเยอะ บ้าวายทำไม
Seriously, how is that even possible? Can't believe it.
มันอาปากได้กว้างขนาดนี้
โอ้แม่เอาบองโอนกบกรบคะเนี่ยเอ้เอาตุยตุยบีมตะบานยางจนานะโตตุยปันยอกนะ
เฮ้ยมีเขมรด้วย อ๋อตัวตุยปานด้าน
ไอ้ทามันทอบีมันหน้านะก็มากินบาน
มาทองไปบาน่า
おお、みんな、この蛇はどうやって卵をすらうことができるのでしょうか。ただ小さいだけです。
เฮ้ย ทำไมพอเป็นญี่ปุ่นแล้วมันดูมันอย่างวะโอ้
蛇がそれをすらうこと、彼の口はこんなに広いですか。
โอนันนิกินนนดิสกา
どうしてそれが耐えられるのでしょうか。
กูดูอะไรอยู่วะเนี่ย
เอาทุกคน ตอนนี้งูนะมันจะอมคายได้ยังไงวะตัวมันเล็กเดียวเห็นว่าเพราะว่าไม่น่าจะอมได้นะเว้ยเนี่ย
เฮ้ย
อย่าเข้าใกล้นะเด็กเล็กนะอันตรายโอ้ ปากมึงกว้างขนาดนี้สิเราวะ
โอ้ ปลามึงกว้างขนาดนี้เลยเชียววะ
เป็นไปได้ยังไงวะไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
โอ
โอ้ขายเนี่ย้ตัวใหญ่นะ
กูลองอมขวดน้ำเนี่ย
ปากมึงกว้างขนาดนี้สิเราวะ
โอ้โห อาจารย์สาวโต้ชาวเน็ตครูขายคอร์สเป็นนิพพานฮะขายคอร์สเป็นนิพพานคืออะไรวะ
จิตครูก็ใหญ่เท่าจักรวาลซึ่งคนที่ อยู่ในอารมณ์ฌานเนี่ยเขาจะรู้ได้เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าถึงอากาสานัญจายตนะฌานถึงฌานที่8เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครูเข้าใจแต่ครูสามารถทำได้
อ๋อ ฌานที่แปด
คือไม่ว่าจะแบบ อยู่ในอิริยาบถไหนเนี่ยครูก็
แล้วทำไมครูไม่นิพพานไปเลยวะถ้ารู้ขนาดนั้นแล้วอะ
อยู่ในแบบเนี้ยมีฌาน หลุดบ้างไหมก็มีหลุดครูก็สามารถกลับมาได้
กลับมาทำไมอะก็ไปเลยดิสมมติว่ากูอะขายคอร์สนะครับคอร์สละ 25,000 นะครับ แล้วก็ขายได้สัก100 คนนะลอง100 คนคูณดู กูรวยเลยอะเคกูมาดูเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะมีมเข้มเต็มคำเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะใครอยากไปหนุกหนานนะครับมีเมิมไปแชร์กันได้ในกลุ่มสุขนี้มีมีมนะครับผมไปเล่นกันก่อนได้เลยมึงก็ดอยนานเกินแหมมึงเดือนละคลิปวะเนี่ยมีมเข้มเต็มคำมึงเนี่ยเราไปมัวเดเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่นะกูจำได้ว่ากูเสือกไปเกือบอาทิตย์เลยเอาไว้มาเล่นกันใหม่นะครับสำหรับมีมเข้มเต็มคำเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปละบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้านะครับผมก็นอนเหมือนเดิมเลยเนี่ยปิดคลิปเหมือนเดิมอีกแล้วมึงจะเอาหน้ากูมาจุ่มกล้องใช่ไหมไอ้นนท์ <laughs> ใช่แล้ว สวัสดีครับ